4 สัญญาณที่บอกว่าตับคุณกำลังแย่ อันที่ 1 นอนเยอะแต่รู้สึกว่าเหนื่อยเพลียทั้งวัน นี่เป็นสัญญาณที่บอกว่าตับคุณกำลังล้า ข้อ 2 กินของมันและย่อยยาก ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าตับของเรามีหน้าที่ในการสร้างน้ำดี ซึ่งเป็นตัวช่วยย่อยไขมัน พอตับล้าน้ำดีก็แย่ค่ะ เราก็เลยรู้สึกท้องอืดอาหารไม่ย่อยเมื่อกินไขมัน น้ำหนักขึ้นทั้งๆที่กินน้อย เพราะว่าตับคุณกำลังเริ่มสะสมไขมันไว้ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของอาการไขมันพอกตับ นอนหลับไม่ดีตื่นกลางดึกบ่อยๆ รู้ไหมว่าเวลาตี 1ถึงตี 3อะค่ะ เป็นเวลาที่อวัยวะภายในของเราซ่อมตัวเอง ตี 1ถึงตี 3ตับก็พยายามล้างพิษซ่อมแซมตัวเองเหมือนกัน บางทีตับทำงานหนักมาก จนปลุกคุณตื่นขึ้นมากลางดึก ถ้าคุณมี 2 ข้อขึ้นไปอย่าตกใจนะคะ เพราะว่าเราสามารถเริ่มดูแลตับกันได้ตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้ตับพัง เพราะทั้งระบบจะรวนหมด ว่าแต่คำถามสุดท้าย ฟังมาถึงตอนนี้แล้ว ใครบอกได้ว่าตับเราอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาคะ